6 โมงแล้วนะครับ ลองจับเขานะครับ มือไม่ถนัด เอาที่ผ่านยายจับ <laughs> มันกาแล้วเมื่อกี้
ผ่านยาย ผ่านลองเจี๊ยกไปแล้วเมื่อคืน
ดู ตัวผู้ตัวเมีย
ตรงนี่ตัวผู้ตัวผู้
ตัวใหญ่ครับ อีกตัวนะครับ
เฮ้ย โอ้ดูสิ นี่เป็นตัวเมียตัวเมียสิตัว
ตัวเมียครับ โอเคครับ นี่นะครับ ตัวผู้นะครับใหญ่ เป็นงานรอบเช้านะครับ ได้ตัวครับรอบเช้าครับเข้าหินไปแล้วครับ แงะหินเลย
ดีขึ้นไม่ใช่
ครับ ครับนายพรานจับแล้ว ตอนนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ได้ร้องเจี๊ยก นี่ครับรอบเช้าครับปู อาหารเช้าของเรานะครับ ไอตอนแรกแบตหมดนะครับใช้เครื่อง นี่สรุปนะครับรอบเช้า รอเมื่อคืนกำลัง ย่างนะครับกุ๊กกำลังย่างเลย ไปครับเดี๋ยวไปเก็บเห็ดครับเจอแล้วครับ นี่ครับรถจอดเมื่อคืนตรงนี้นะครับ จอดรถเมื่อคืน นี่นะครับป่า ไม้ไผ่ ครับแล้วก็ เราก็นอนข้างบนนู้นนะครับ แล้วเห็ดก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เห็ดขึ้นอยู่หน้ารถ กับอยู่ตรงนี้นะครับ เดินจะเหยียบเห็ดกันอยู่แล้วครับ นี่ครับ ตูม2 ดอกครับ เมื่อคืนก็ดูกันไม่เจอนะครับ เป็นแนวทางให้เราได้เดินหาต่อไปนะครับ ถือว่าขึ้นแล้วครับ ถือว่าก็ยังเจอนะครับ ครับพานใหญ่เรามาแล้วนะครับ แค่
เพราะมันมีรอยคนแกะอยู่ตรงนี้
เดินจะเหยียบเห็ดกันนึงไปละปูนะครับ ดอกแรกครับโผล่ขึ้นมาแล้วครับ เป็นแนวทางให้เรามีความหวังได้เดินต่อ แต่ถ้าเจอกระจุกเดียวก็เดินแอนเลยนะครับ สวยงาม สวย นี่ครับ หน้าตาของนายพรานเรานะครับ เมื่อคืน ปูจิกเข้าหน่อยร้องยังลิงนะครับ พรานใหญ่ของเรา นี่เราได้เป็นความหวังของเราแล้วครับ
ที่ลุงเห็นที่มันขึ้นมันค้างหลังโอ้โหแม่งดอกเป็นแค้น อย่า
ครับ ผลงานกระจุกแรกนะครับ ขาวๆบวบๆเลยนะครับ
หมอไปล่าปูอยู่ ปูนีบร้องไง เมื่อวานมันขึ้นตอนเรามาจอดฮะ ไม่ขึ้น
ครับจุดแรก
อย่าเจอเป็นใหญ่
7 โมงนะครับรอบ7 โมงไปครับมันอยู่แค่แคมป์นี้ครับเด็กทานข้าวกินข้าวกันก่อนครับ ถือว่าได้นะครับ เดินหาต่อ ตื่นมาก็หิวแล้วครับนายพราน
ยางปูเลย
เด็กเรา กินปูแล้วครับ ชีวิตในป่านะครับมันมีความสุขนะครับ อยู่ในเมืองก็มีความสุขอย่างครับ ในป่ามีความสุขอย่าง
ง่ายยายไง ยาง อันนั้นพ่อ
อาหารมื้อเช้านะครับ ก่อนหาเห็ดเช้านะครับ
อีอันเรื่องอีกอันนึงได้ปะ ไอ้เรื่องเป็น
นี่รอบเช้านะครับนายพรานเริ่มมาจับกลุ่มกินข้าวกันนะครับ
ไม่น้ำต้มเมื่อคืนยังอยู่เลย ลง
ยัง
ข้าวรอบเช้าครับ
นี่น้ำพริกนู้นน้ำพริกอันนี้
อาหารนี้
น้ำพริกนู้นก่อนก็ได้น้ำพริกนี้ก็ได้
หากินยากนะครับ อาหารดีไม่ดีก็กินแค่อิ่มเหมือนกันนะครับ อิ่มแล้วก็ทางใครทางมันครับ
อย่าขี้ แยกย้ายกัน
กินข้าวด้วยกันครับ ตอนนี้ก่อนนะครับ กินข้าวก่อนครับนี่นะครับกาแฟกระบอกนะครับ นี่พรานใหญ่ชงให้กินเลยนะครับ
โอ้เยอะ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 
ขอบคุณครับ พรานใหญ่
นี่มันต้องใส่สัก22อ่ะ
กาแฟน้ำ
ใส่น้ำจืด
นี่ไม่ชงกาแฟนี่มันต้มกาแฟนี่
นี่นะครับวิธีคนหาเห็ดนะครับ เขาสูงชันยังไงก็มานะครับ เห็ดโลละ500ซื้อกินเลยครับ เพิ่งมาเดินแล้วครับเหนื่อย ป่าดงดิบ จากเจอหนึ่งกระจุกยังไม่เจออะไรเลยนะครับ อ้าวมันมาอยู่ฝั่งนี้ นู้นฝั่งนู้นเหรอ เออ นู่นอยู่นู่นข้างบน นะครับ
พานใหญ่ก็ไม่รู้นะเห็ดอะไรจะกินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่ครับเห็ดอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับ ดูใครรู้จักคอมเมนต์มาเลยครับดำปีแต่
นี่
ขึ้นมาอยู่กับอย่างเงี้ยครับ มูลของพ่อใหญ่นะครับ นะครับช่วยคอมเมนต์มาด้วยครับกินได้ไหมครับเนี่ย นะครับสองดอกตูมกับบานนะครับ นี่ครับ มาเจอรอยหมู กัดรากอะไรกินครับ
ฟุกเรามาแทะเลย
นี่ครับ
น่าจะอร่อยโอ้ยเป็นหัวนิ่ม
คุยกินใหม่ๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
รอยหมูครับ
เราเมื่อวานวันนี้แล้วที่นี่ถึงก้อนก้น
กินอย่างซุย
ไม่
ได้มาเจอเปลือกหอยหวาน
เราก็ลุยกันที่ไพ่
ตัวนึงครับ
โคตรตอนบ้าน
เลย
น่าจะโป้บ้ายให้ตึง
ตัวเป็นๆไม่เจอนะครับเจอแต่ตัวตาย
เอาเส้นไป
มกวันนี้
เจออีกสองดอกนะครับ
มาคงกินเหล้าเปล่า
เริ่มแล้วครับ
แต่เพิ่งดันขึ้นเนินนั้น
นอนรอมาทั้งวันนะครับเพิ่งแทงดินนะครับ
นี่ก็แทงได้
จำเป็นของก้าวเธอเดินเพื่อพวกนี้รู้เรื่อง
รถกระแทกเลย ยังมาจ้องจ้องอยู่นี่
ออกกล้องมา
แต่ปุ๊บมามันโพ่เลย
พูดได้ดีนะให้ถึงรักนะเอ้ยถึง
ปฏิ คุณเปิดน้ำหนึ่งก่อน
โอ้โห
ไม่จ่ายไม่พูดพูดกันดึก
นะครับ
รู้ว่า
ดอกใหญ่นะครับเนี่ย
ไม่ใช่สีตั้ง
ในหุ้นขึ้นมาด้วย สวยงามครับ โอ้
ยังไม่ถึงเลย นี่
ร้านยาว
นี่ครับสองดอกครับ
กบไว้กบไว้ปีหน้าไว้ปีหน้า
เริ่มแล้วครับ